Uni กับ FH ต่างกันอย่างไร คลิปนี้ kurz gesagt เรามีคำตอบค่ะ สำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังหาข้อมูลมาศึกษาต่อที่เยอรมนีอยู่นั้น ก็อาจจะเคยเกิดความสงสัยขึ้นว่า เมื่อเราเจอคำว่า Hochschule Universität หรือว่า Fachhochschule แต่ละอันนั้นต่างกันอย่างไรใช่ไหมคะ ง่าย ๆ ก็คือคำว่า Hochschule นั้นไม่ได้เทียบเท่ากับคำว่า High School ในภาษาอังกฤษแต่อย่างใด แต่หมายถึงสถาบันในระดับอุดมศึกษาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย สถาบันวิทยาลัยดนตรี วิทยาลัยครู และวิทยาลัยอื่น ๆ อีกหลายชนิด สำหรับ Universität นั้น นั่นก็หมายถึงมหาวิทยาลัยที่เราคุ้นเคยที่มีหลายคณะหลายสาขาวิชา และการเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นก็จะเน้นภาคทฤษฎีกันซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วน FH หรือ Fachhochschule ที่หลาย ๆ คนอาจจะหาข้อมูลเจอนั้น ตรงนี้ก็เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้อธิบายอย่างง่าย ๆ ก็คือ FH เนี่ยนะคะ เขาจะเน้นที่ภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่ไปเรียนวิศวกรรมศาสตร์ที่ FH ก็จะได้เน้นการปฏิบัติกันมากหน่อย แล้วก็ทฤษฎีเนี่ยอาจจะน้อยลงมากว่า หรือการวิจัยเนี่ยอาจจะน้อยลงมากว่า ถ้าเทียบกับ Universität แต่เมื่อคุณเรียนจบแล้วก็จะได้วุฒิปริญญาตรีหรือปริญญาโทเหมือนเหมือนกัน ต้องระวังนิดนึงว่าถ้าใครก็ตามที่วางแผนระยะยาวว่าต้องการศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกต่อไปนั้น ก็ควรที่จะเลือกเรียนที่ Universität เพราะหลายครั้งหรือส่วนใหญ่ ถ้าเราจบวุฒิปริญญาโทจาก FH หรือ Fachhochschule ก็อาจจะมีปัญหาในการที่จะขอเรียนต่อปริญญาเอกได้ อาจจะต้องมีการทำเรื่องเป็นกรณีพิเศษอะไรแบบเนี้ยที่มากขึ้น ตรงนี้พวกเราต้องระวังกันให้ดีนะคะ แถมท้ายกันสักนิดหนึ่ง เพราะนอกจากความสับสนระหว่าง Universität Uni กับ Fachhochschule หรือ FH แล้ว บางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า VHS หรือ Fachhochschule ตรงนี้ต้องแยกออกไปเลย VHS หรือ Fachhochschule นั้น เป็นที่ที่เราอาจจะไว้เรียนภาษาหรือเรียนเพิ่มเติมพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร คอมพิวเตอร์ โยคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นลักษณะโรงเรียนที่ส่งเสริมให้พวกเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวกันแบบตลอดชีพนั่นเอง เพราะฉะนั้น kurz gesagt ของเราในวันนี้ก็คงจะตอบคำถามคาใจของทุกคนได้แล้วว่า Uni กับ FH ต่างกันอย่างไร หาข้อมูลครั้งต่อไปคงไม่สงสัยกันอีกต่อไปแล้วนะคะ Kurz gesagt ของเราในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้ว ว่าแต่ข้อมูลที่เรานำมาฝากทุกคนแบบสั้นๆ ง่าย ๆ แบบนี้ ถูกใจทุกคนไหมคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมช่วยครูกดไลค์กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์ให้feedback เพิ่มเติม รวมไปถึงทิ้งคำถามเอาไว้ก็ได้เช่นเคย เดี๋ยวพวกเราจะค่อยๆ เลือกเอาแต่ละคำถามที่น่าสนใจหรือที่ทุกๆ คนอยากรู้มาตอบให้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน kurz gesagt คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14เพราะฉะนั้นวันนี้ kurz gesagt ของเราในวันนี้ก็คงจะพอจะ อะยัง kurz gesagt ของเรา